วันนี้นะคะเราก็จะพาสามีไปทานอาหารอินเดียร้านโปรดร้านประจำของเรานะคะ ที่อยู่ย่านสุขุมวิทซอย 4 เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ไป แล้ววันนี้เราก็เดินทางโดยเรือค่ะ เพราะว่ารถติดมากมากตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านอาหารอินเดียเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่คือหน้าตาอาหารที่เราสั่งมานะคะ เป็น เนื้อแพะกับเนื้อไก่แล้วก็นานแล้วก็ butter นานนะคะ
ไก่
อันนี้คือเนื้ออะไรนะ
เนื้อแพะ
แล้วเนี่ย
นี่คือ
เนื้อไก่
ไก่
เออ
ออกมันๆนะ
เนื้อแพะใช่ปะ
เหมือนเรากินแบบมันหมูอ่ะที่แบบไอ้เนี่ย
จริงเหรอ
ไม่มีมัสมั่นไก่
อืม อร่อย
อืม
รสชาติเป็นไง
เออ
ได้ไหม
ไอ้น่ะได้ข้าวไปจานหนึ่งไปเลย
ข้าว
ข้าวเนื้อ
ข้าวมีแต่ว่ามันก็เป็นข้าวร่วนไง
อืม
กินของแพงนะเนี่ยเนื้อแพะเลยนะ
อืม เนื้อให้เยอะมาก ครั้งแรกเลยนะเปิดใจกินอาหารอินเดีย
เป็นไงครั้งแรก
อืม
รู้สึกไง
หน้าก็มากันไง อร่อยนะ
ใช่ปะ
มันคือเนื้อไก่เนื้อแพะนะ
มันไม่ เนื้อแพะอันเนี้ยเนื้อแพะอันเนี้ยเนื้อไก่
อืม หวาน
อะไรนะ
ต้องมีน้ำแข็ง
มันต้องมีน้ำแข็ง
ต้องเอาเย็นๆไปเอา hot hot ร้อนๆไง
เหมือนมันกินน้ำยาน้ำแข็งอะไอ้ยานั่นน่ะ
แล้วแก้ไออ่ะ
ที่อ้วกอ่ะ
อืม นึกว่ากินน้ำเชื่อมแบบสดๆอ่ะ
เขาให้กินอันนี้สีน้ำตาล <laughs> ลูกอยากลองชิม
อ่ะเธอเดี๋ยวนะ เออมา อ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อย
เออกินอันนี้
เออ
เป็นเรื่องเลย
ไม่ต้อง อร่อยป่ะจ๊ะ
อืม
เหมือนกินไอ้น่ะ ทองหยิบทองหยอดอะ
เออ
ผสมกับน้ำเชื่อมอะ
อืม
แล้ว เอาเลยเวียด
อร่อยปะอร่อยปะ
กินอิ่มแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เราจอดรถแถวอโศกนะคะ เราก็ต้องนั่งตุ๊กตุ๊กไปที่อโศกไปรับคุณยายที่เสริมจมูกก่อนนะคะ ก่อนกลับเตอร์ชอบมาก ชอบขึ้นรถตุ๊กตุ๊กแบบเพิ่งเคยครั้งแรกของน้องอีเตอร์เลย enjoy มากวันนี้ ชอบในการนั่งรถตุ๊กตุ๊กนั่งเรือเอย enjoy กับการกินด้วย
เตอร์ครับ ชอบไหม ชอบไหม